จอมมารผงาดฟ้า ตอนที่33บทประพันธ์ของคนพลัดถิ่น หลัวซิว มีเหงื่อซึมทั้งศีรษะ เขามองไปยังควันหลากสีสันที่พวยพุ่งขึ้นมาจากเตาหลอมมังกรเพลิง และสบถออกมาอย่างอดไม่ได้พับผ่าเถอะจบเห่หมดแล้ว ที่เป็นเงินวิญญาณกว่า100,000เหรียญเชียวนะ แค่ชั่วพริบตาเดียวก็กลายเป็นควันไปหมดหลัวซิวไม่ร้องไห้ออกมาก็นับว่าดีแล้ว สมกับเป็นเตาหลอมมังกรเพลิงไม่ระเบิดเลย ซูเมยเหยาหัวเราะคิกคัก พี่เหมยเหยา ถ้าเลิกทำให้ข้าหงุดหงิดได้แล้ว หลัวซิวบ่นพึมพำ เมื่อครู่นี้เขาล้มเหลวเนื่องจากการเผาไหม้สมุนไพรวิเศษชนิดที่เรียกว่าผลเถี่ยหยวน เพราะผลเถี่ยหยวนลูกนั้นมันแข็งเกินกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ ไม่เพียงแต่ไม่ว่าจะเผาอย่างไรก็ไม่ไหม้ จนทำให้เขาเพิ่มความแรงของเปลวเพลิงขึ้นมาทันที แต่ใครจะไปรู้ว่าผลเถี่ยหยวนจะระเบิดในจังหวะพลังวิญญาณที่ปะทุออกมา ทำให้ผงโอสถและวิญญาณโอสถอื่นๆนั้นผสมเป็นก้อนเดียวกัน ก่อให้เกิดประสิทธิภาพที่แตกต่างกันในที่สุดก็ระเบิดและพ่นออกมาจากช่องระบายอากาศของเตาหลอมมังกรเพลิง ข้าเคยบอกเจ้าแล้วอย่างไร ผลไม้นั้นจัดการไม่ง่าย ปีนั้นข้าล้มเหลวเพราะเจ้าผลไม้สีเทาขมุกขมัวนั้นต้องหลายครั้ง ตอนนี้พอได้เห็นแล้วว่ามีคนล้มเหลวต่อหน้าข้าข้าก็ต้องดีใจอยู่แล้วซูเหมยเหยาแลบลิ้นใส่เขาก่อนหัวเราะอย่างน่ามอง ทุกครั้งที่หลอมยาซูเหมยเหยามักจะออกมาอยู่กับหลัวซิวทุกครั้ง บางครั้งก็จะมาช่วยซับเหงื่อให้หลัวซิวบางครั้งก็มีความสุขบนความทุกข์ของเขาบางครั้งก็ให้กำลังใจหลัวซิวและในบางครั้งก็หยอกล้อหรือยั่วเย้าเด็กไร้เดียงสาอย่างหลัวซิวเล่น หลัวซิว เม้มปากและกล่าวว่า ท่านล้มเหลวได้ แต่ข้าไม่ได้นี่ ตอนนี้เหลือส่วนผสมแค่3ชุดแล้ว หลัวซิวประหลาดใจกับแหล่งทรัพยากรอันอุดมสมบูรณ์ที่ซูเหมยเหยามีให้ในตอนที่นางเรียนรู้การหลอมยาในปีนั้น ข้าหมายถึงว่าจะสามารถทำล้มเหลวได้ตั้งหลายครั้ง น้องชายคนดี เจ้าก็อย่าท้อสิ ข้าก็แค่นึกถึงในตอนนั้นขึ้นมาแล้วคิดถึงก็เท่านั้น ซูเหมยเหยาหยิบภาชนะเดินเข้ามาหาอีกฝ่ายและซับเหงื่อบนใบหน้าของหลัวชิวด้วยรอยยิ้มที่แสนหวาน หลัวซิวสูดกลิ่นกายหอมสดชื่นที่ซึมซาบไปถึงหัวใจของซูเหมยเหยา เขารู้สึกถึงมือเนียนดุจหยกที่แตะ ลงบนแก้มของเขาเป็นครั้งคราว นั่นทำให้เขารู้สึกถึงสิ่งดีงามที่ไม่อาจอธิบายได้ หลังจากได้พักผ่อนหลัวซิวก็หลอมยาต่อ ครั้งที่สองเขาก็ยังคงล้มเหลว และล้มเหลวในขั้นตอนการจัดการผลเทียหยวนเช่นเดิม ครั้งที่สาม เขาแก้ปัญหาเรื่องผลเทียหยวนได้สำเร็จ แต่ถ้าว่าตอนสุดท้าย ที่ยาต้องจับตัวเป็นเม็ดเขาไม่สามารถควบคุมการหลอมรวมได้ ของผงโอสถกับพลังวิเศษโอสถ ของเครื่องยาชนิดต่างๆได้ ส่งผลให้มันเกิดระเบิดเล็กๆในเตาหลอมมังกรเพลิง ดูข้านี่มันช่างเป็นลูกล้างลูกผลาญแท้ เวลาเพียงชั่วสองยามสั้นๆ เงินวิญญาณเกือบ400,000 เหรียญก็ระเหยกลายเป็นไอหนีไปแล้ว หลัวซิวนอนลงบนพื้นมองควันที่พวยพุ่งอยู่ในห้องด้วยสีหน้าเจ็บปวด ยิ่งหลัวซิว ได้สัมผัสโอสถระดับสูง ก็ยิ่งเข้าใจว่าเหตุใดนักหลอมยาที่เก่งกาจถึงได้มีน้อยขนาดนั้น เพราะคนส่วนใหญ่ไม่กล้าใช้สมุนไพรวิเศษ เขาก็ถือว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์ ถ้ายังมีตัวช่วยเป็นเตาหลอมมังกรเพลิงแต่ก็หลอมยาสามัญระดับสูงยังล้มเหลวติดต่อถึง3 ครั้ง ยิ่งไม่ต้องพูดถึงคนอื่นเลย พี่หมวยเหยา จูบข้าสักหน่อยแบบนี้ข้าจะได้มีกำลังใจ ล้มเหลวติดต่อกันข้ารู้สึกกลัวเหลือเกิน หลัวเซียวพูดอย่างเอียงอายและยิ้มโง่ๆให้อีกฝ่าย ซูเหมยเหยาจี้ปาก เริ่มเสียงที่น่าฟังเจ้าเด็กน้อย ยังจะมาแกล้งโง่ใส่ข้าอีก แค่หยอกเล่นกับข้าก็แล้วไป เจ้าห้ามพูดเช่นนี้กับศิษย์พี่เป็นอันขาด มิฉะนั้นอย่างน้อยหน้าของเจ้าต้องบวมไปอีกหลายวัน หลัวซิวหัวเราะร่วนพลางกล่าวว่า แน่นอนว่าข้ารู้พี่เหมยเหยา ก็ไม่ใช่ว่าท่านไม่เคยจูบข้าเสียเมื่อไหร่กัน จูบอีกสักครั้งก็คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง ข้างหลังที่หลัวซิวได้เตาหลอมมังกรเพลิงมาซูเหมยเหยาดีใจในชั่วขณะจนไปเผลอจูบแก้มหลัวซิวเข้าแต่นางไม่คิดว่าหลัวซิวจำฝังใจเช่นนี้ฝันไปเถอะ หากเจ้ายังเป็นเช่นนี้ต่อไปข้าจะไม่ใส่ใจเจ้าแล้ว ซูเหมยเหยากล่าวพลางส่งเสียงขึ้นฮัดเบาๆ เมื่อนางนึกถึงวันที่นางจูบแก้มหลัวซิว แก้มของนางก็ร้อนเผาขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้กลุ่มเลือดฝาดคนราวกับคนเมามายสุราปรากฏขึ้นบนใบหน้าของนางทั้งสองข้าง ส่งผลให้นางยิ่งมีเสน่ห์น่าหลงไหล จนทำให้หลัวชิวตกตะลึงไป เฮ้ เจ้าที่มาหลอมยาเลย ใบหน้าของซูเหมยเหยาแดงกว่าเดิม นางกระทืบเท้าเบาๆพลางส่งเสียงฮึดฮัดอย่างไม่พอใจ ก่อนจะกลายเป็นแสงสีขาวหายเข้าไปในแหวนวงนั้น หลัวซิว รู้สึกผิดหวังเล็กน้อย แต่เขารู้ว่าหากอยากชนะใจสาวงาม ก็ต้องทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นเสียก่อน หลังจากที่พักผ่อนครู่หนึ่ง หลัวซิวก็ตั้งใจหลอมยาอีกครั้งหากครั้งนี้ล้มเหลวอีกเขาก็ต้องไปซื้อเครื่องยาใหม่แล้ว เวลาผ่านไปกว่าครึ่งชั่วยามจากนั้นเสียงหัวเราะอันชั่วร้ายของหลัวซิวก็ดังก้องมาจากห้อง <laughs> ในที่สุด ข้าก็ทำสำเร็จแล้วในเวลาเพียงครึ่งวัน ข้าเรียนรู้การหลอมยาต้าหยวนได้แล้ว <laughs> เมื่อซูเหมอเหยา กับปายโยโย่ได้ยินเสียงหัวเราะอันชั่วร้ายนั้นต่างก็พากันออกมาจากแหวนมิติ ต่อไป ห้ามหัวเราะน่าเกลียดเช่นนี้อีกนะ มิฉะนั้นข้าจะชกเจ้าให้ฟันหลุด น้ำเสียงเย็นและเยือกของไปโยโย่แว่วขึ้น ทำให้หลัวชิวที่กำลังดีใจรีบหยุดเสียงหัวเราะนั้นแล้วรีบใช้สองมือยกขึ้นมาปิดปาก แน่นสนิทราวกับว่าไปกินมูลสุนัขมาเขากลัวเหลือเกินว่าไปโยโย่จะครอบฟันเขาให้หลุดออกมาจริงๆเมื่อซูโมเหยาเห็นดังนั้นนางก็หัวเราะอย่างมีความสุขมังกรเพลิงถูกเปิดออกข้างในมีแม่ยาสีขาวขนาดเท่าเม็ดลำไย5 เม็ดนอนอยู่ พร้อมกับพลังวิญญาณเข้มข้นที่แผ่กระจายออกมา นี่มันโอสถที่มีมูลค่า 80,000 เหรียญเงินวิญญาณต่อ1 เม็ดเชียวนะ เจ้าเด็กคนนี้จู่โจมคนอื่นแบบนี้อยู่เรื่อยๆ ข้าคิดว่าอย่างน้อยเจ้าต้องล้มเหลวสัก10 ครั้ง แต่ทุกครั้งจะล้มเหลวแค่3 ครั้งเจ้าทำสำเร็จนะ ในใจของซูเหมยเหยารู้สึกมีความสุขมากแต่ตอนที่พูดนางนึกกับยู่ปากเล็กอันน่าหลงไหลนั่นไปด้วย แม้ว่าหลัวซิวจะได้ใจแต่ภายนอกกลับพูดว่า ต้องขอบคุณการชี้แนะของพี่เหมยเหยา รวมถึงพี่โยโย่ด้วย เรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับข้า ปะโยโย่พูดแทรกขึ้น เรื่องนี้แน่นอนว่าเกี่ยวกับพี่โยโย่มากเลยล่ะ เพราะใจของข้าคิดเสมอว่าอยากช่วยฟื้นฟูพลังให้พี่สาวเทพธิดาทั้งสองอย่างไรเล่าหลัวซิวกล่าวยิ้มยิ้ม แม้ไปโยโย่รู้ว่าหลัวซิวกำลังประจบประแจง แต่ในใจของนางก็รู้สึกซาบซึ้งเล็กน้อยเพราะหลัวซิวนึกถึงนางมาโดยตลอด ต่อไปจะต้องพยายามหนักขึ้น ถึงเวลานั้นเมื่อเจ้าได้เรียนวิชามารของข้า ข้าจะตั้งใจสอนให้เจ้าอย่างแน่นอน เมื่อป่าโยโย่พูดจบก็กลับเข้าไปในแหวนมิติ เจ้าเด็กน้อย รีบๆกินและฝึกวิชาเถิด รีบเข้าสู่แดนนักสู้ระดับ9ให้ได้โดยเร็ว ซูเมเหยาช่วยซับเหงื่อให้เขาแล้วกลับเข้าไปในแหวนเช่นกัน หลัวซิว ยังไม่ได้กินโอสถ แต่พักผ่อนอยู่ชั่วครู่ และเรียกซูเมเหยาออกมาสอนเขาล้อมยา ยาหัวจริงกับยาปลูกปาน เมื่อเห็นว่าหลัวซิวมีความกระตือรือร้นเช่นนี้ซูเมเหยาจึงสอนเขาอย่างอดทน ยาหัวจริงสามารถกล่าวได้ว่า เป็นหนึ่งในยาสามัญระดับสูงที่หลอมได้ยาก และใช้เครื่องยาราคาแพงที่สุดแต่ก็เป็น โอสถที่ขายได้ราคาแพงที่สุดเพราะสามารถยกระดับจิตอย่างรู้ได้อย่างรวดเร็ว พึงต้องรู้ไว้ว่าจิตอย่างรู้นั้น ฝึกฝนได้ยากกว่าปราณแท้ และมีเคล็ดวิชายุทธอันแข็งแกร่งมากมายที่ต้องอาศัยจิตอย่างรู้เป็นรากฐาน แม้แต่ว่ายาหัวจริงจะหลอมยากมาก หลัวซิวก็ล้มเหลวไปแค่ครั้งเดียว และหลอมมันออกมาได้สำเร็จในครั้งที่สอง นอกจากนี้ยังหลอมได้6 เม็ดใน1เตาอีกด้วย นี่ทำให้สาวงามทั้งสองอย่างไปโยโย่กับซูเมเหยาตกใจจนหน้าซีดและยิ่งรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นไปอีก พวกนางกล้ายืนยันได้เลยว่าหลัวซิวจะต้องเป็นนักหลอมยาอัจฉริยะ และจะต้องยืนอยู่บนจุดสูงสุดของเส้นทางนักหลอมยาในอนาคตอย่างแน่นอน ส่วนผสมสำหรับหลอมยาหัวจริงมี4ชุด หลังจากล้มเหลวไปครั้งหนึ่ง ครั้งต่อไปก็สามารถออกหลอมออกมาได้สำเร็จโดยทั้งหมดมี8เม็ด แต่ละเม็ดมีราคา10,000เหรียญวิญญาณ ทั้งหมดนี่เป็น1,800,000เหรียญวิญญาณ นอกจากนี้เครื่องยา1ชุดก็มีราคาแค่ราวแสนเหรียญเท่านั้น หากหลัวซิวทำสำเร็จทุกครั้ง เขาต้องทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำ แต่แน่นอนว่าเขาไม่คิดจะร่ำรวยเพียงในโลกปุถุชน เขาต้องการไปสร้างรายได้ในโลกยุทธที่แท้จริงแห่งนั้น เด็กน้อย ตอนนี้เจ้าผ่อนคลายเสียเถิด พักผ่อนแล้ว เจ้าหลอมยาวิเศษเมื่อใดอย่าบ่นว่าเหนื่อยก็แล้วกันนะ ซูเมยาวกล่าว นางทั้งประหลาดใจและดีใจกับพรสวรรค์ในการหลอมยาของโลซิว แต่นางก็ไม่อยากให้โลซิวทะนงตนเพราะเรื่องนี้เช่นกัน โลซิวพยักหน้า ตอนนี้ก็ตกเย็นแล้ว หลังจากกินอาหารเสร็จเขาจึงออกไปฝึกฝนที่นอกเมือง เขาไม่ได้ฝึกฝนแค่ปราณแท้เพียงอย่างเดียว เขาฝึกฝนทั้งภายในและภายนอกพร้อมกันมาโดยตลอด และขัดเกลาร่างเนื้อของตัวเองเพื่อด้วยวิธีการต่างๆ ไม่เพียงเพื่อทำให้ร่างกายเขาแข็งแกร่งมากขึ้น แต่สามารถทำให้ปราณแท้กลายเป็นพลังจิตได้เร็วขึ้น และฝึกฝนมันจนกลายเป็นจิตอย่างรู้ไปด้วย1 เดือนผ่านไป หลัวซิว คุ้นเคยกับการหลอมยาระดับสูง ซึ่งให้ผลลัพธ์ค่อนข้างดีทั้ง3ชนิดแล้ว และได้ทดลองหลอมยาซึ่งไม่เป็นที่นิยมจำนวนหนึ่ง เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะการหลอมยาด้วยเช่นกัน แน่นอนว่าเพื่อทดสอบตัวเอง เขายังใช้เตาหลอมยาอื่นมาทดลองหลอมยาด้วย นอกจากล้มเหลวในตอนเริ่มต้น การหลอมครั้งต่อไปก็สำเร็จเสมอ เพียงแต่เตาหลอมทั่วไปต้องใช้เวลานานมากกว่า ยกตัวอย่างเช่น การหลอมยาต้าหยวน เตาหลอมมังกรเพลิงสามารถหลอมออกมาได้ภายในเพียงครึ่งชั่วยามกว่าๆเท่านั้น แต่ ถ้าเตาหลอมทั่วไปต้องใช้เวลาราวๆครึ่งวัน1 เดือนที่ผ่านมาสถานะของตระกูลหลัวในเมืองหวังก็ค่อยๆมั่นคงมากขึ้น แม้ว่าการค้าโอสถในราคาสูง แต่ผู้ซื้อกลับเพิ่มมากขึ้น ดังนั้น ตระกูลหลัวจึงสามารถทำเงินจากตรงนี้ได้ไม่น้อย ช่วงเช้าตรู่หลัวซิวกลับมาถึงเรือนตระกูลหลัวหลังใหม่จากนอกเมือง เขาเพิ่งอาบน้ำเสร็จ พอออกมาก็เห็นผู้เฒ่ามา ซึ่งเป็นพ่อบ้านถลาเข้ามาด้วยสีหน้ากลัดกลุ้มคนชาย เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ผู้เฒ่ามาพูดเสียงดังด้วยความร้อนใจ เรื่องอะไรรีบบอกมาหลัวซิวเร่งเร้าถาม ท่านผู้นำตระกูลออกไปสะสางธุระเมื่อ10 วันก่อนไม่ใช่หรือ พอกลับมาเขาถูกพิษร้าย ตอนนี้เราผู้โมโสกับผู้เฒ่ามิงกำลังใช้ปราณแท้ระงับพิษของเขาไว้ ยามนี้ชีวิตของท่านผู้นำตระกูลตกอยู่อันตรายขอรับ พอสิ้นเสียงผู้เฒ่ามา โลซิวกลายร่างเป็นเงาจากไปทันที สีหน้าของโลซิวเครียดขึง เขามาถึงห้องลับแห่งหนึ่ง เหล่าผู้อาวุโสและผู้เฒ่าหมิง วางมือลงบนร่างของโลชงพยายามถ่ายเทปราณแท้ให้เขาเพื่อระงับพิษร้ายในร่างกาย ร่างกายที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อของหลัวชงเป็นสีดำสนิทใบหน้าไร้สีเลือดและมีร่องรอยพลังงานสีดำจางๆมองปราดเดียวก็รู้ว่าเขาถูกพิษร้ายเข้าเสียแล้ว หลัวลู่จงกำลังมองดูเข็มทองแดงอันเล็กมากมายพร้อมกับเลิกคิ้ว ในเวลานี้ ผู้อาวุโสหลายคนและหมิงปอขยับมือออกจากร่างของหลัวชง ศีรษะของเขาต่างเต็มไปด้วยเหงื่อและใบหน้าของเขาก็ดูซีดเซียว ดูออกแล้วว่าพวกเขาเสียปราณแท้ไปเยอะมาก ขอบคุณผู้อาวุโสที่ช่วยท่านพ่อของข้ากำจัดพิษ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง หลัวซิวถาม แม้ว่าเสียงเขาจะดูสงบแต่ทว่าในใจเขายังกังวลมาก หลัวชงผู้เป็นบิดาของเขาเป็นญาติของเขาและดูแลเขามาตั้งแต่เด็กเขากังวลมากว่าจะสูญเสียบิดาไปหมิงป๋อกล่าวว่าอย่ากังวลไปเพราะพิษถูกระงับไปชั่วคราวแต่ยังกำจัดไม่หมด พิษเข้าไปในกระดูกและเส้นลมปราณหมด และแทรกซึมไปในอวัยวะภายในโชคดีที่พิษสามารถระงับได้มิฉะนั้น หลัวซิวหลับตาลง เขาถอนหายใจเข้าลึกๆจากนั้นกำหมัดแน่นทั้งสองข้าง หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความโกรธและจิตสังหารที่มองไม่เห็นก็พุ่งออกมาจากตัวเขาในทันที หลัวชงลืมตาขึ้นเล็กน้อย แม้ว่าเสียงเขาจะแผ่วเบาแต่ก็เต็มไปด้วยความโกรธพวกสารเลว พรรคเก้าอสรพิษพวกเขาวางแผนต่อต้านตระกูลหลัวของเราหลายครั้ง ดังนั้นข้าจึงไปคิดบัญชีกับพวกเขาเอง และในที่สุดก็ต่อสู้กับพวกเขา หลังจากที่ข้าฆ่าผู้นำพรรคเก้าอสรพิษไป2 คนแล้ว ถูกผู้อาวุโส5 คน ลุมล้อมข้าข้าถูกหัวหน้าพรรคลอบทำร้าย ตอนนั้นข้าไม่ได้ต่อสู้ต่อไป ต้องรีบหนีออกมาโดยเร็ว หลัวเซียวตกตะลึง ผู้อาวุโสเหล่านั้นและเมิ่งป๋อก็มองไปหลัวชงด้วยความไม่อยากจะเชื่อ ท่านพ่อ ไม่คิดว่าท่านจะบุกพรรคเก้าอสรพิษเพียงลำพัง หลัวซิวสูดลมหายใจ พรรคเก้าอสรพิษเป็นองค์กรที่โหดเหี้ยมมาก ใช้การโจมตีด้วยพิษเป็นหลัก เป็นพลังมืดที่นักรบหลายคนหวาดกลัว เมื่อ10 ปีที่แล้วมี2 สำนักส่งยอดฝีมือไปแต่พวกเขาก็ไม่ได้มีใครกลับออกมาเลยสักคน ภายหลัง แม้ผู้นำตระกูลทั้งสองตระกูลก็ไปที่นั่น และพวกเขาก็ไม่ได้กลับออกมาเช่นกัน มีอะไรน่ากลัวกันล่ะ นับตั้งแต่ตระกูลหลัวของเราผนวกตระกูลจางพรรคเก้าอสรพิษก็คอยต่อต้านตระกูลหลัวของเรา มักจะปล้นสินค้าตระกูลหลัวของเราอยู่เสมอ ตระกูลหลัวยังถูกลอบวางยาพิษสังหารเป็น10 ครั้ง หากไปกำจัดพรรคเก้าอสรพิษนี้ ภายภาคหน้าตระกูลหลัวของเราจะถูกพวกเขาเข่นฆ่ามากกว่านี้ <coughs> หลัวส่ง กล่าวด้วยความโกรธ ระงับโทสะน้อยเมิ่งป๋อเตือน การเคลื่อนไหวของหลัวชงนั้น น่าสะพรึงกลัวจริงๆเขาสังหารผู้นำ2 คนและผู้เฒ่าอีก5 คน พรรคอสรพิษเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของพรรคและทำให้รากฐานของพรรคสั่นคลอน ลู่จงเดินเข้ามาแสดงเข็มบางๆที่ห่อด้วยผ้าหนาๆในมือของเขาให้ทุกคนเห็นและพูดว่าเข็มนี้ออกจากแขนของโหลชง ตอนที่ระงับพิษเมื่อสักครู่นี้มันโผล่มาจากแขนเสื้อของเขา หลังจากแทงเข้าร่างกาย จะทำให้เป็นอัมพาตทำให้คนไม่รู้สึกตัวแต่การหยั่งรู้ของโหลชงแข็งแกร่งมากสามารถรู้ถึงปฏิกิริยาภายในร่างกายได้ ดังนั้นจึงไม่ฝืนต่อสู้มิฉะนั้นพิษจะรุนแรงและแพร่กระจาย หลัวชิว มองดูเข็ม ดวงตาเขาเปิดกว้างขึ้นทันที และสีหน้าของเขาก็เคร่งขรึมมากขึ้น ข้าเคยเห็นเข็มชนิดนี้มาก่อน หลัวชิวกำหมัดแน่น เขาจำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่เขาต่อสู้กับรัชทายาทชงนานหมิง ชงนานหมิงได้ปล่อยเข็มเล็กออกมาและหลิงโยหลานก็ถูกแทงเช่นกันเพียงแต่พิษไม่แรงเท่าไหร่ รัชทายาทคนนั้นตอนที่หลิงโยหลานต่อสู้กับเขา เขาก็ปล่อยเข็มเหมันออกมา ทำให้หลิงโยหลานโดนพิษเมื่อเขาประลองกับข้า เขาก็ปล่อยเข็มทองแดงออกมาแต่ถูกข้าใช้ไฟเผาไปเสียก่อน หลัวชิวขมวดคิ้วและพูด เขารู้สึกสับสนมาโดยตลอดว่ารัชทายาทสามารถมีสิ่งนี้ แต่ตอนนี้ เมื่อเขาเห็นว่าพรรคเก้าอสรพิษก็มีสิ่งนี้ ทำให้หลัวชิวอดคิดไม่ได้ว่ามันต้องเกี่ยวข้องกัน เต้ชงอูคนนี้ค่อนข้างจะระเหยหากเขาและพรรคเก้าอสรพิษรวมกำลังกัน สำหรับเขาแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย อย่างไรก็ตามรัชทายาทอาจลักลอบติดต่อกับพรรคเก้าอสรพิษอย่างลับๆเมิ่งป๋อกล่าว ครั้งล่าสุดพิษของหลิงโยหลานเป็นเขาที่กำจัดและเขาก็สงสัยด้วยเช่นกัน ข้าต้องรู้ให้ได้ ท่านพ่อพรรคเก้าสรพิษนั้นอยู่ที่ใด หลัวซิวถามดวงตาเขาเต็มไปด้วยจิตสังหาร เขาเลื่อนเฟิง ระวังตัวด้วยนะหลัวชงรู้จักลูกชายของเขาเป็นอย่างดีและความแข็งแกร่งของหลัวซิวก็ทำให้เขาวางใจ ตระกูลจางที่มีอำนาจเช่นนั้นยังถูกเขาโค่นล้มลงโดยหลัวชิว ไม่ต้องกังวลพิษของหลัวชงเพียงแค่ชั่วยามสั้นๆ ก็จะกำจัดออกไปได้แล้ว หลัวจง ตบไปที่ไหล่ของหลัวชิว หลัวชิวออกจากเมือง แล้วรีบเดินทางไปทางทิศตะวันออกของเมืองหวัง เขาเลื่อนเฟิงเป็นที่รวมตัวของพวกโจรมาตลอด ข่าวรู้ว่าที่นั่นเป็นที่รวมตัวที่โจรกระจัดกระจายและตอนนี้ก็เป็นพรรคเก้าอสรพิษ ทันทีที่หลัวชิวออกจากเมือง ก็รู้สึกได้ว่ามีคนตามเข้ามา เขาแสร้งทำเป็นไม่สังเกตเห็นและเดินทางต่อไปหลังจากที่เขากำจัดตระกูลจางแล้วแต่ก็เป็นไปได้ที่เขาจะโดนแก้แค้นจากคนที่เหลือบางคนของตระกูลจางแต่ด้วยความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้จึงไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับการแก้แค้นของคนพวกนั้นเลย